สวัสดีค่ะพี่น้องมาแล้วมาแล้วพอตะลุวันพาเพลินมาแล้วพี่น้อง
มาเราตีว่าสิไว้ขึ้นข้างหลัง
คลิปนี้มากับ
เขาก็รู้
ความ
ก้มหน้าตั้งตากินอย่างเดียวข่อยบ่ได้แหกตากินเลย
สุข อบอุ่นพี่น้อง ตอนนี้เวลาพ่อกลับมาหอดบ้าน เราใหญ่ซิตี้สีบุญเรืองแล้วพี่น้อง
ก้มหน้าก้มตา
ตอนนี้
อันว่าผู้ใหญ่อันคือกินผักแท้
เออสวัสดีพ่อมาดาราช่องแม่ลำเภา
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้ว
เพราะฉะนั้นยาบ่ดี
โอ้ มาเดี๋ยวนี้ พี่สาวของแม่ลำเภา
เอาหลุดออกจากปาก
เอี่ยยาวพี่สาวพูดติดกับแม่ลำเภาเหรอพี่น้องนี่อันนี้พ่อเปียนพ่อเปียนสวัสดีค่ะพ่อเปียนสวัสดีค่ะ
เปลี่ยนหันหน้าไปเนี่ย หันหน้าไปแม่พ่อแม่
ง่วงหนามาเนี่ย <laughs> บ่หูจักได้พี่น้องบ่หูจักเลย
อาย
นี่แม่นอายอะ
ว่าอยากอายแล้วจันพ่อเปียนพี่เขยแล้วกันน้องจูมน้องจูม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะหลานสาวแม่ลำเภาแล้วก็เด็กๆเอออบอุ่นอบอุ่นพี่น้องอบอุ่นอบอุ่น งานนี้มอดบ้าน มอดบ้าน ได้กินเนื้อย่างพี่น้อง
กินเนื้อย่างจ้า
อันนี้เป็นเฮือนของพี่สาวของแม่ลำเภาเอง
จ้า
เฮือนเอื้อยเยาผู้ติดกับแม่ลำเภานี่ล่ะ แต่ว่าตอนนี้
ระบวนก็ไม่ใช่เผาครับ
ไป เราเราเป็นเอี้ยเนาะเราเป็นเอี้ยเราเลยเอาให้แม่ลำเภา
เลยบวน
เราเป็นเอี้ย
แสดงว่ามูลขวัญตัวนี้
มุนขวัญมุนขวัญมุนขวัญฮะ
ขวัญก็แค่ที่มันเสร็จมี
อืม
เงินค้ำกำเกี่ยวขวัญ
<laughs> เนื้อหนังมังสา
เนื้อ ขวัญก็ขวัญ
<laughs> ตอนนี้กินเนื้อย่างพี่น้อง
ก่อน
กินเนื้อเนื่องในงานหยังวะตี
อยาก
ในงานอยากซื้ออยากซื้อ แม่เราเพาก็เลยมาเล่นน้ำเอื้อยเพิ่นมื้อนี้
ป้าหนาว
ร้านยา
เอื้อยผู้
โอ้หลายอย่างเลย
ร้านอยาก ร้านอยาก
เอื้อยผู้ติดกับแม่ละเภานี่ล่ะเอื้อยเยา
เพื่อหลานเพื่อหลาน
ก็ท่านสิซื้อของกันเด้อนงเยา
เอา
เอ๊ะ ซื้อเอื้อยแม่ละเภานี่
เว้าปิ่น
ไล่กันเด้พี่น้องไล่กันคือ
อืม
สมเพศ
สรรหาคำ
สมภาร นงเยา ลำเภา อำนวยพร สายรุ้ง ทรัพย์ทวี
เอาสายลงมุ่งกองเลย
เจ็ดคนเจ็ดคน
เออสายลุงคนละ
อืม
ก็บ่รู้แต่ว่าลงมา
เอาเอาหน่อยยังยัง
ลงมาสมเพศสมภารแม่นบ่ นงเยาลำเภา อำนวยพร
เดี๋ยวมากิน
สายรุ้งทรัพย์ทวี
เอาเดี๋ยวมากินกับเขา
อืมซื้อนี่คือไล่ไล่ขึ้นใจเลย
มากินกับเขาไป
อาจารย์ใต้ตะเกาเจ้าคือบ่มักเนื้อย่างนั่น
เอาไม่ได้กินเนื้อย่างได้กินเส้น
เตี้ย <laughs>
เอากูมา
แต่ก็เจ้าบ่มักเด้
นะ
เจ้าบ่มักเนื้อย่าง
อดเอา
เตี้ย เห็นบ่คำว่าบ่มักนี่คือความหมายว่า เจ้าของ ได้ออกเงินมันเลยบ่เลยมันเลยบ่อยากกันเนาะ <laughs>
นี่แต่แม่พ่อรับผิดชอบอยู่
แม่นบ่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ลำเภาเป็นเจ้าภาพเอง
มื้อนี้มื้อนี้ขอเป็นเด็กเส้นเด้อ
แม่ลำเภาเป็นเจ้าภาพเอง
แม่นเขาเป็นเด็กเซียน
เนี่ยโอ้พ่อมาเป็นเด็กเซียน
เขาเป็นเด็กเซียน
มื้อนี้ขอเป็น
<laughs> เอา
กันพี่น้อง
เด็กเส้น
เอาไปร้อยดิ
ฮะ
ไม่ร้อยดิ
แล้วว่า แล้วว่าแล้ว
แล้วค่าซักผ้า
ย่านเด้อ
อืม
บ่แม่นดอกว่าเราหมื่นบ่ยมาดบ่เนาะ
ไม่ว่าเฮ็ดหยังไงแล้วมึง
โอ้ยจะว่าเหมือนมันคือจังไทยอุบลไหม
อืมเกี่ยวเส้นนี้ละ
ต้องใจให้ด้วย
ติ
แมน
ไทยอุบลไทยอุบลว่าหมื่นนี่
หมื่น
หมื่นนี่แปลว่าหยัง
ศูนย์
ศูนย์
แมน
ยายยายร้อยสิลุกตีสามหนึ่ง
ใจให้
อื
เขาเฮ็ดแนวกิน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่เฮ็ดให้
ม
แล้วยันมันเดือด
แม่เฮ็ดให้ปลาไหม
โอ้ทีมงานทีมงานทีมงานตัดอ้อย
มา เมีย
ความ
อัน
ครับมา
เดินทางไกลครับเดี๋ยวนี้
ทำงานโรงงานน้ำตาล
แม่นบอสโจละวาอยู่
สิเว้าสู่ฟัง
เดี๋ยววันนี้
เมื่อนั้นบอสโจถาม
แม่น
ถามว่าแม่ลำเภาไปทำงานหยังแม่นบ่ถามถามพนักงานทุกคน
แม่น แม่น
แม่ลำเภาว่า
ถ้าถ้าเดี๋ยวลูกเดี๋ยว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 
ไปตัดอ้อยซั่น
ทำงานโรงงานน้ำตาล
นี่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 
ขนาดแล้วว่าไปทำงานโรงงานน้ำตาลแผนกตัด
มืออื่นบ่ได้ไป
สาม
มื้ออื่นสิทำความสะอาด
มือฮื้อมือ มือฮื้อได้ไป
เว้าดูดีเนาะ
มื้อจังสิไปพี่น้อง
เป็นเป็นพนักงานโรงงานน้ำตาล แม่น
พนักงาน โรงงานน้ำตาลแผนกไหนแผนกตัด โรงงานน้ำตาล
บอสโจเราหัวควัน
กินนะจ้า
แม่น
อยู่
อ้าว
โรงงานน้ำตาล โอ้ยสีมึงนี่เจ๋งคักเนาะ
อืม
ไว้ไว้กว้างไปทางอื่นเถอะเนาะ
เจ๋งคัก
เรื่องกินไว้ใจ
เรื่องกินนี่ยกอีสี
อืม
ไว้
เรื่องกินยกอีสี
ไว้กว้างไปทางอื่น
เรื่องบ่กินเนี่ย
ตามาติใส่ตามาติปม
แม่
โอ้ยตอนสิพวม
โอ้ยมาตาบาจิปม
เอาเอาหน้าตามา
เดี๋ยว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 
ถ่ายถ่ายเป็น
เอาเอาท่านี้คักๆก่อนกระเทียเอฟซีตามาเห็น
อ่าอ่า อ่าเอฟซีสามารถ
กระเทีย
บ่
อ่าตามาติปมแม่มื้อนี้แม่
บ่บ่ก็สิว่าเว้าเนาะผมเคยเบิ่งช่อง YouTube ของอัน
อืม
อ่ะอีพอสีคันโซ
สีกันโซ่นิทานกล่อม
นิทานกอบ
โอ้นี่ท่านกล่อม
ตามาดนี่คือกันกับพ่อใหญ่นั่นยาดีขอ
โอ
อืม
ขออนุญาต้บาดคำนะพี่น้องผมเบิ่งแล้ว
ขออนุญาต พยานตาดี
เบิ่งพี่กับน้อง
ตำ
อ
เดี๋ยวพี่ต้องโกรธ
ื มโอ้ตอนนี้ให้เราปวมให้จะค้ำก่อนซื้อก็ได้ดอก
ผมยังครับพี่น้อง พ่อใหญ่นั่นยาบ่ดีตัวนี้
เอออันนี้พยานนั่นด่าบ่ดี
นี่
แม่นอยู่
เอออืม
ขอบคุณพี่น้องนะครับพี่น้องขอบคุณสุขสันต์นะครับ
ครอบครัว ครอบครัวสุขสันต์
อันนี้กินกินไปเรียวเบิ้งไผ่
เดี๋ยวเพิ่มใครอยากอายกล้องว่าท่าน
แต่ก็ตะเพียนมันบ่อาย
อยากอายก็บ่ได้ว่าดอกมันอยากอายก็บ่ได้ว่า
กินอย่างเดียว
ถ่ายเอาคือเก่า ถ่ายเอาคือเก่า ครอบครัวอบอุ่นพี่น้องกันกลับมาบ้านแม่ละพ่อมีความสุขความสุข
บอกน้องฮักอยู่อุดรเบิ่งนะ โอ
กลับ้มาบ้านแม่ละพ่อมีความสุขอีหลี
คักเนาะเพิ่นได้เป็นพระเอกว่าซั่นบ่มักหน้าเด้พระบ่มักหน้าพี่เอกพระเอกว่าซั่น
คือ บอกให้บอกให้พี่น้องเขาฟัง
ก็ว่า
คือ ว่า
ต้องกินเลย
โอ้ยไม่ใช่พ่อใหญ่ผมสารต่อพี่น้องขอโทษ
นี่ล่ะสนะ
โอ้
ถ่ายแม่ละพ่อเนี่ยน่ะ
โอ้ยหนาคืออันแฮกอมแบะโอแบะอมแฮก
แม่ลำเภามีความสุขกันกลับมาบ้านมีความสุขความสุขพี่น้อง
เว้าเว้าก็สิบ่บอกพี่น้อง คือตามคติ คือไล่ตามพี่น้องทางไทยอุบล
พอพอ ไปต้องหลานนอนน้ำตามาเนี่ย
พ่อแม่เราบ่มี
เออ
แม
ไอ้หนึ่ง
อยากมาอะไร
อ้าย่ผู้ใหญ่เอื้อย
น
บ่เห็น
ผู้ใหญ
อันนี้อยากกิน่อันหมูกระทะกับมันอา
ตาโดน
ถือว่าเป็นพ่อเป็นแม่
เตอร์เลยนี่
แม
นั่
่น
ผู้ให้ความ
งว่าอยากกินหมู
แต่
อบอุ่น
กระทะ
ว่า
ครับ
ตอนนี้แม่ลำเภานั่น พ่อแม่ก็บ่ยังแล้วก็มี
อันนี้รับรองต้องกิน
แม่
แต่เอื้อยแต่อ้ายแต่น้อง
เล่นๆป่านนี้
แม่นครับ
แต่นุ่ง
เรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าแม่ลำเภาบ่ได้อยู่บ้านหลายปีแล้วพี่น้อง
แม่น
มันได้เล็กตัวไหน
ห้าปีหกปี
ไปอยู่ไส
นี่เปลี่ยน
อย่างเนาะ
ไปเรื่อยๆหลังจากที่ลูกเรียน
นี่
อ๋
ฮะ
บ่ได้อยู่บ้านเลยเด้
อ
นี่เปลี่ยน
เออ
แต่ว่าแม่ลำเภานั่นไปไปก็บอกพี่บอกน้องอยู่ว่า
ได้ตัวใดเล็กมัน คือเจ็ดเก้าเว้ย
ลูกเรียนจบแม่ลำเภาจะกลับมาอยู่บ้าน
เจ็ดเก้า
โอ
ตอนนี้ลูกเรีย้นจบแล้วเลยกลับมาอยู่บ้านพี่น้อง
เอาเว้าอยู่นี่สิบ่ไปรำให้พี่น้องเราฟังติ
ไปคือเก่าแต่ว่าแต่ว่าแต่ว่าแต่กี้นั่นคือ
ไปคือเก่า
บ่ใครกลับมาบ้าน
เป็นจังไดเลย
คือบ่ได้กลับมา
คือ หาเงิน
ฮะ
หาเงินลูกเรียน
หาเงิน โอ
อหย่าง
คือตัวใด
มึงจุ่มน่ะ
เงินทุกบาททุก
้
มึงจุ่มซื้อ
สตางค์ย่านลูกบ่เรียนจบ
สองหกสองเจ็ด
แต่ตอนนี้ลูกเรียนจบแล้วแม่ลำเภาได้กลับมาอยู่บ้าน
ใกล้กันเปะ
อื
ถามว่าจะซื้ออะไร
กลับมาอยู่บ้านว่าหยังอบอุ่นอีพี่น้อง
ม
ซื้ออะไร
อบอุ่นแฮงอีหลี
ก็ซื้อสิบเอ็ดกับศูนย์ศูนย์นะ
อืม
อบอุ่นครอบครัวแม่ลำเภาเป็นครอบครัวที่อบอุ่น
โอ้ยว่าคือว่าคือหมู
อืม
มีพี่น้องร่วมกันอยู่เจ็ดคน
เออ
โอ้
เจ็ดคน
ถูกแล้วขอกินเลยนะเอาว่าข้าม
แล้วก็อยู่บ้านเดียวกันด้วย
ผู้หนึ่งชื่อว่าจั่งใด
อันนั้นไม่ซุกนั่นน่ะ
ตางอก
ชื่ออีหลีเลา
มองได้วะ
ไอ้เพชร
ไอ้เพชรผู้ที่สอง
ยายเตี้ย
ไอ้เตี้ยชื่ออีหลี
ตาม
ยายพาน
<laughs> ผู้ที่สาม
ยายเยา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผู้นี้แม่นบ่ผู้ใส่แว่นตาเนี่ยผู้ชี้ตาเนี่ยแม่นบ่
แม่นนี่ยายเยาแม่น
ไปยิ้ม
โอ้นี่ผู้ที่สามผู้ที่สามแม่ใหญ่เหย้า
แท้ แม่ยายเยา
โอ้ผู้นี้ไปอยู่อันโทษต่อพี่น้องเพิ่นเพิ่นไปอยู่เมืองตราดมาหลายปีแล้ว
เราบ่อยู่บ้านจักเที่ยวหอก็ไปอยู่บ้านพร้อมแม่ลำเภานี่ล่ะไปอยู่ตาด
โอ้ไปอยู่ตราด
ไปกรีดยางไปกรีด
แม่ป่วย
ไปกรีดยางโอ
ยาง
แม่ป่วยเลยกลับมา
ไปอยู่บ้าน
้
แล้วก็หลุดลงมากับแม่ลำเภา
แม่ใหญ่เภานี่เป็นผู้ที่สี่
ผู้ที่สี่
ชื่อว่าจั่งใด
ลำเภาตะรุวัน
โอ้
นางเอกตลอดกาลอื
ว่า
โอ้ปาดโธ่
ตามก็หาเองสิ
ม
แม่ใหญ่เภาผู้ที่สี่
ลูก
ผู้ที่สี่
ผู้ที่ห้าชื่อว่าจั่งใด
อำนวยพร
แม่ใหญ่นวย
ยายนวย
ช้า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 
โอ
เดี๋ยววันนี้พูดต่อมากอะ
้
เออเปลี่ยนชื่อเป็นช้าช้า
สายรุ้ง
โอ้เจ๊สายเจ้าของไร่โชคเฉลิมวุฒิ
เจ๊สาย ไล่โชคเฉลิมวุฒิ
โอ้ผู้ที่ว่าอันผ้าหมู่เมื่อยนี่นะ
แมนผ้าหมูตัดอ้อยอยู่เป็นนี่กิจการตัดอ้อย
โอ้
คือเจ๊สาย
เจ๊สาย
สายรุ้งเราอยู่น้ำยาย
สายรุ่ง โอ
เป็นอยู่เฮียนหลักเฮียนใหญ่
้ แสดงว่าทุก
เฮียนยาย
ทุกคนที่ว่าในครอบครัวของแม่ลำเภานี่ คือมีขอมีคือออกเฮือนออกซ่านเบิดแล้ว
แมน
โอ้บัดผู้ทุสุดท้ายเด้ว่าชื่อว่าจั่งใด
พุทธ สายลุงแล้วก็ทรัพย์ทวีน้องสาวหลา
โอ้น้องสาวละ
ยังเป็นโสด
เป็นโสด
ยังเป็นโสด
แสดงว่าแม่ใหญ่เภานี่บ่ทันได้น้องเขย
ไม่แต่งงานเลย
โอ
อายุเราเท่าไหร่เราเกิดพศ
้ ตัวใด
สามสิบ
ยี่สิบห้า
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 โอ้นี่คือ
ไม่แต่งงานเลย
บ่แต่งงานเลย
น้องหลาสุดเลย อยู่น้ำกันกับ
นี่
สายลุง
โอ้
ใส่เบอร์นี่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็เป็นอยู่หันละพี่น้อง
โอ้
น้อง
นี่คือชีวิตของพ่อของแม่ลำเภา
ชีวิตของแม่ลำเภาอยู่ร่วมกัน
กินกูยัง
เด้
มีพี่น้องเจ็ดคน
เพื่อน
โอ้เจ็ดคน
อยู่บ้านเดียวกันเบิดเลย
กิน
บ้านหยังซื้อบอกพี่น้องเขาดู
บ้านเหล่าใหญ่ตำบลหานางานอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัว
ก็เจ้าเลย
โมเมนไฟเขาอ่อน
ลำพูพี่น้อง
โอ้ พี่น้องหลายคนอาจจะถามว่า
เอาข่อยกินได้หลายกว่านี้ได้เด้อข่อย
เห็นแม่ลำเภากับจานตายไปอยู่บ้านแพงนำอีเมปีอีพ่อโต้ง บ่มีเฮือนมีซ่านอยู่
บ่มีเฮือนมีซ่านบ่มี
มี
พี่น้องแต่ว่าลูกเรียน
แต่ว่า ความลำบาก
ลูกเรียน
ครับผม ลำบาก แต่ว่าตอนนี้ก็ลำบากคือเก่าเฮ้ยอันเก่าตัว
<laughs> อันเก่าตอนนี้พี่น้อง <laughs>
<laughs> อันเก่าแต่ว่าตอนนี้เริ่ม
ตอนนี้
มีความสุขแล้ว
ยามกลับมาบ้านมีความสุขพี่น้อง
ลำบากหยัง
สุขแฮง
แต่งลูกไผ่ได้บาทนี่
อืม
แต่งลูกไผ่ได้บาทนี่ใช่ปะ ใช่ปะเออนะครับพี่น้อง ความหักความแพงพี่น้องเฮาขอบคุณความหักความแพงพี่น้องนะครับที่มีให้แม่ยายพ่อกับพ่อใหญ่ตาย
ทุกอย่างจะ แมนก็มา แมนค่ะ
ทำแบบมีดไม่ให้แม่
นะครับ
แมนช่อง
นะ
นะครับ
ลำเภาตะวันพาเพลิน
แม่ครับ นะครับ
ความหักความแพงพี่น้อง
นะครับ
กลับไปหาแม่ปีพ่อโต้งเขาอบอุ่น
คลิปนี้ ครับ
ประมาทประมาท
อบอุ่น
กลับมาบ้านก็อบอุ่น
อย่าบอกให้ดอกไม้อีกนะ
จนฮ้อนครับพี่น้อง
เดี๋ยวนี้แม่ลำเภาบ่มีพ่อมีแม่
นี่ยังก่อน
ครับ
พ่อพ่อแม่ของแม่ลำเภาเสียแล้ว
อย่าบอกให้จูงใจ
โอ
ก็ได้
ครับปานนั้น้นะเอื้อนมันสิโอนมาบ่ได้
แม่ปีพ่อโต้ง
นั่นล่ะ
เป็นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ให้เอ้า
แม่นค่ะ
แสดงแสดงว่าคลิปนี้แม่นพ่อเปิดใจแบบบักคักเลยบอกสู่พี่น้องเขาฟัง
เปิดใจบักคักเลยคือ
แม่น คลิป
แม่
เอาว่าหัน
หน้าพอกัน
ลำเภา
คือว่าล่ามือเดียว
ไหม คลิปนี้เฮาไว้ซ้ำนี่ขออนุญาตพี่น้องเฮาป
แต่ว่าล่ามือเดียวแล้วพ่อใหญ่แหล่ขี่รถไกีลไปเลยอ้อยตั้งตัวกวบอยู่
คลิปซ้ำนี่คลิปหน้าพอกันไหมขอบคุณความรักความแพงพี่น้องนะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินคลิปหน้าพอกันไหมครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ